ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map 99 Nights in the Forest นั่นเองนะครับ และในตอนนี้นะครับก็จะมีสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นสคริปต์ที่เป็นภาษาไทยแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ auto event ช่วยกวางนั่นเองนะครับ ในก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องปรับความเร็วในการวิ่งของตัวละครแล้วก็ดึงเชื้อเพลิงเข้ามาเติมก่อนนะครับแล้วก็ทำแคมป์ไฟยังไงก็ได้นะครับผมให้เลเวลมันถึงเวลห้าหรือประมาณเวลหกจนกว่าเลเวลมันจะตันนะครับผมทำยังไงก็ได้นะแล้วก็วิ่งไปเปิด map นะครับผมยิ่ง map กว้างเท่าไหร่นะครับเชื้อเพลิงเราก็จะดึงได้มาเยอะเท่านั้นนะครับแล้วก็มาที่เมนูอัตโนมัตินะครับผมมันจะมีการที่เราสามารถเปิดกล่องทุกอันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เราวิ่งไปเปิด map แล้วเจอกล่องแดงหรือว่ากล่องที่มันหายากนะครับผมแต่เราไม่สามารถไปเปิดได้เราก็มาใช้ฟังก์ชันในการเปิดกล่องทั่ว map นะครับผมแล้วก็ใช้ในการดึงของนะครับผมก็คือดึงของที่เราเปิดกล่องมานะครับผมก็ดึงมาหาตัวเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะอะไรต่างๆก็สามารถดึงมาได้หมดเลยนะครับผมนี่พี่ก็จะดึงมาประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเราไปเจอกล่องแดงนะครับแต่เราไม่สามารถไปเปิดได้เพราะว่า เอ็น พี ซี หรือว่าไอตัวศัตรูมันอยู่เยอะนะครับก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันต่อไปก็คือฟังก์ชันในการช่วยกวางนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหา bandage หรือว่าอาหารนะครับก็กดที่ฟังก์ชันช่วยกวางได้เลยนะครับผมมันก็จะช่วยให้เราอัตโนมัติแล้วก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนให้เรานะครับมันก็จะมีแค่สามเฟสในการช่วยกวางนะครับขั้นตอนแรกก็คือรักษากวางนะครับผมก็คือเราก็สามารถรักษากวางได้แล้วก็ขั้นตอนที่สองเป็นการที่เราให้อาหารกวางนะครับแค่นี้เราก็จะเราก็สามารถทำโดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามีของในตัวนะครับเราแค่นี้เราก็สามารถ dupe แล้วก็ช่วยกวางได้นะครับขั้นตอนเฟสสุดท้ายนี่ก็เป็นการที่เราสามารถเอ๊ยไม่ใช่ดิการที่เราแบบว่าเอาร่องรอยในการต่อสู้ให้มันดมนะครับผมแค่นี้เราก็จะให้มันไปต่อสู้กับไอ้ตัวปีศาจที่มันอยู่ในถ้ำได้แล้วนะครับพี่ก็จะทำให้มันแบบว่าอยู่ฝั่งเรานะครับโดยโดยที่เราแบบไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะนะครับแค่นี้เราก็ได้ใช้งานมันในการใช้งานแบบต้นเกมแล้วนะครับโดยที่เราแบบต้องไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับผมก็สามารถใช้งานมันได้นะครับผมก็คือคืนไหนที่มันเป็นตอนกลางคืนก็สามารถเอามันมาช่วยตีเราได้นะครับผมเอ๊ยไม่ใช่ช่วยตีเราช่วยกำจัดศัตรูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยแล้วก็ผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการอมตะดึงของหรือว่าการที่เราสามารถปั๊มวันปั๊มเพชรได้นะครับผมก็สามารถใช้สคริปต์ตัวนี้ได้นะครับพี่ก็จะมาแจกประมาณนี้นะ ไปละบ๊ายบาย